มาครับ ตั้งแต่เข้ารายการมาครับ ตั้งแต่นักวิเคราะห์ท่านแรกท่านที่สองจนมาถึงพี่เอกนี่บอยถามหุ้นอยู่หนึ่งตัวครับพี่ถามพี่ก่อนเลยครับ
ครับ
ทรูครับพี่
ได้ครับ
มุมมองทรูเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ่ะโอเคครับอ่ะมุมมองหุ้นทรูนะครับก็ จริงๆก็คงจะเห็นในเรื่องตัวผลประกอบการนะครับที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีหุ้นนะที่วันนี้จะเตรียมหุ้นที่มาฝากท่านผู้ชมในช่วงเย็นนี้นะครับเพราะว่าวันนี้น่าสังเกตดูเอาเนี่ยอย่างที่น้องพิธีกรถามมาหุ้นทรูเนี่ยมันก็จะเป็น case study ที่ดีนะครับทำไม
อืม
ราคาหุ้นทรูเนี่ยอยู่ดีราคาถึงตอนนี้มันวิ่งฉิวเลยนะตอนนี้ก็
ครับ
เกือบเก้าบาทแล้วนะครับเอ๊ะทำไม ราคาถึงขึ้นเนี่ยทำไมคนถึงสนใจหุ้นตัวนี้กันแล้วก็มันมันมันมีเหตุผลอะไรนะครับแล้วผมคิดว่าคนจะเป็นการต่อภาพไปว่าเราอาจจะหาหุ้นลักษณะสไตล์แบบนี้นะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในตลาดเนี่ยถามว่ามีไหมก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอ่ะกลับมาที่
ครับ ได้ครับ
ว่าหุ้นทรูเกิดจากอะไรนะครับราคาหุ้นทรูจริงนะครับก็ตอนนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นภาพไปว่าวันนี้ราคาปิดคือ แปดจุดเจ็ดห้า นะครับก็เป็นการทำไฮเนี่ยนะตั้งแต่โหถ้าย้อนไปเนี่ยโหปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
น่าจะช่วงต้นปีนะราคาตรงเก้าบาทเนี่ยแล้วก็ลงมาถึงห้าบาทแต่เหมือนจะกลับมาราคาไฮนะครับเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วนะครับคำถามทำไมหุ้นทรูถึงมีการปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นว่างบของหุ้นทรูยังไม่ออกนะแต่คนคาดการณ์ว่า
นะ ครับ ครับ
เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเนี่ยเขามีผลประกอบการเนี่ยขาดทุนมาตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เพียงแต่ละไว้หน่อยว่าการขาดทุนเขาต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นการขาดทุนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นะครับตามที่เขามีการควบรวมมีการเสมอกันระหว่าง
อืม
True ดี แท็ก เนี่ยทำให้ cost นะครับส่วนนี้เนี่ยมันหายไปนะครับในขณะ
ครับ
การแข่งขันในด้านราคาเนี่ยปัจจุบันถ้าเราไปดูแพ็กเกจนะครับหลายๆค่ายเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีสามเจ้าที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีแก
ใช่
ออกแพ็กเกจใช่ไหมแพ็กเกจที่เป็นลักษณะที่เป็นที่เป็น low premium แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวในแง่ตัว
ครับ
margin กำไรเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่หลังสังเกตนะว่าแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีแล้วเรียกว่าสงครามราคาเนี่ยตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับคราวนี้กลับมาที่ดูแล้วทำไมราคาขึ้นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้มันเฉลยแล้วก็คือในเรื่องตัวผลประกอบการที่ออกมาครับเป็นตัวเลขที่ขาดทุนลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วถ้าเป็น
ครับ อืม ครับ
ตัวผมไม่แน่ใจนะเป็นกำไรหลักหรือว่าเป็นตัวเป็นตัวเน็ตนะครับออกมาเนี่ยถือว่าปิ่มๆมีกำไรทีเดียวนะครับแล้วคาดการณ์ว่าหุ้นลักษณะที่เป็นลักษณะการ turnaround คือพลิกจากการขาดทุน ตายละนะฮะเดี๋ยวนะฮะสัญญาณกล้องหายไปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับผมได้ครับพี่
เปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้น้องน้องทีมงานดูเฟรมภาพด้วยครับน้องทีมงาน ทีมงานผม
น่าจะเป็น รับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ได้ครับอ่านี่เดี๋ยวเรา รอสัญญาณกล้องจากพี่เอกสักครู่หนึ่งนะครับ อืมมาแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ มุมมองทรูวันนี้ต้องบอกว่า มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับเอ้ยวันนี้ True volume มาแบบอืมเมื่อวานนี้ก็ volume มาวันนี้ก็ขึ้นไป
อ่ะโอเคครับ
high ที่เก้าบาทเลยนะครับ
ครับอ่ะต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับอ่ะ
ครับพี่
ที่เราเห็นราคาเนี้ยมันคือกระโดดขึ้นมาเนี่ยก็เพราะเรื่องตัวผลประกอบการนะครับก็จะเป็นการขาดทุนที่ลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็จริงๆนะเพราะเราคาดการณ์นะว่าเอ๊ะอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังนะอาจจะได้เห็นกำไรเนี่ยออกมาคือเป็นกำไรเลยนะทั้งตัวเน็ตแล้วก็ตัวคอนะครับแต่จริงรอบนี้เนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนที่เริ่มเห็นเป็นปิ่มๆในกำไรละก็เป็นหุ้นลักษณะคือ turnaround ครับคือพลิกจากขาดทุนแล้วก็เริ่ม turn กลับมาเป็นกำไรได้แบบเนี้ยผมคิดว่าจะเป็นหุ้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนในตลาดมาเนี่ยจะค่อนข้างเลยฮะไขว่คว้าหรือพยายามจะหาหุ้นแล้วจาก turnaround ก็คือพลิกฟื้นนะจากแย่เป็นดีแบบนี้นะครับราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะมักสะท้อนคือว่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างดีเนี่ยแต่สังเกตนะครับว่าราคาหุ้นทรูจริงๆเนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นมาเพียงแค่วันนี้นะจริงเขาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงตอนอะไรนะตอนต้นปีแล้วราคาอยู่ประมาณ
ครับ อืม
บาทก็แปลว่าเหมือนนักลงทุนคาดการณ์ครับว่าผลประกอบการที่มันมีการขาดทุนลดลงไปอย่างเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องมีสักวัน
ครับ
นะที่มันน่าจะมีการกลับมาเป็นกำไรได้อันนี้ก็สะท้อนมาในเรื่องตัวหุ้นทรูที่วันนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับเอาแปลว่าผมคิดว่าตอนนี้เหมือนเรียกว่า game change แล้วนะเพราะว่าผลประกอบการกลับมาเป็นกำไรคาดการณ์ว่าน่าจะกลับมาเป็นกำไรได้เนี่ยราคาหุ้นก็คงจะไม่ควรอยู่ที่เดิมละมันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับแม้ผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยนะครับมีหุ้นทรูอยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งต้นทุนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคงจะยิ้มละนะเพราะว่าราคาก็
อืม ยิ้มแล้วล่ะครับ
ทำไฮไปโหหลายๆเดือนแล้วนะครับถามถามว่าถ้าคนที่มีอยู่เนี่ยทำยังไงดีนะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้จังหวะในการซื้อขายเนี่ยนะครับ
ใช่
คงต้องใช้ในส่วนตัวภาพเทคนิคเนี่ยจะเป็นตัวช่วยด้วยเดี๋ยวนี้จะมียกเคสหรือหุ้นที่บางตัวเนี่ยผลประกอบการออกมาดีนะแต่ทำไมราคาหุ้นถึงถูกขายโดนขายมันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าหุ้นทรูตอนนี้ถ้าผมมองคือแนวรับตอนนี้เนี่ยมันจะคงไม่ใช่ลงมาอยู่ด้านล่างละห้าหกบาทตรงนี้เนี่ยคงไม่น่าใช่แล้วนะครับ
ครับ ไม่ได้แล้วล่ะ
คิดว่าคงจะเป็นลักษณะการลงมาปิดแก็ปนะผมมองแนวรับประมาณโซนแปดบาทต้นๆครับอ่ะลองตีเส้นหน่อยเส้นตรงนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณโซน แก็ปตัวนี้อยู่ประมาณแปดบาทยี่สิบถึงแปดบาทสี่สิบนะครับคิดว่าตรงนั้นจะเป็นโซน แนวรับของตัวราคาหุ้นทรูครับส่วนกรอบด้านบนโอ้ต้องบอกประเมินยากแล้วนะเพราะว่าเป็นการทำไฮเนี่ยในรอบหลายๆหลายๆหลายๆเดือนทีเดียวนะครับนะรอบนี้ก็
ครับ บาทแล้วล่ะ สิบบาทนะ
เก้าบาทเนี่ยเคยทดสอบมาช่วงปีสองปีที่แล้วนะเก้าบาทตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
ช่วงย้อนไปในตอนก่อนก่อนหน้านู้นเลยเนี่ยมันจะอยู่ราคาประมาณเก้าบาทห้าสิบก็เลยขอมอง
ครับ
ที่ประมาณเก้าบาทแล้วก็เก้าบาทห้าสิบครับ
ครับพี่ เป่ากับเก้าบาทห้าสิบได้ได้ครับพี่
ครับ โอเคครับอ่ะงั้นกลับมาที่ในเรื่องตัว case study แล้วกัน วันนี้ผมอาจจะเรื่องตลาดไว้ประมาณสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับว่า
ครับ ครับ
ตลาดหุ้นของเราเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าตอนนี้ตลาดคือมีลักษณะคืออาจจะเห็นปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันซึมๆลงไปนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าของเราเนี่ยก็ขยับขึ้นมาได้บ้างนะก็ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจากโล หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูจากข่าวต่างๆเนี่ยเหมือนจะในบ้านเรานะครับผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะมีข่าวประเด็นข่าวเชิงลบเท่าไหร่นะครับ หลักๆตอนนี้ก็เรื่องอะไรฮะเรื่องผลประกอบการไตรมาสหนึ่งใช่ไหมครับอ่า
ครับ
ส่วนตัวข่าวที่เป็นประเด็นปัจจัยบวกก็มีเรื่องเนี่ยพรบงบประมาณรายจ่ายภาครัฐใช่ไหมครับ มีเรื่องนะฮะที่ช่วงก่อนหน้าก็มีเรื่องตัว Microsoft นะที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบ้านเรานะครับ มีเรื่องตัว Database นะครับ Data Center ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่อง
ครับ
ตัวกับตัวเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องตัวงบประมาณอะไรต่างๆก็ผมคิดว่ามันมีข่าวที่หลาย ๆ เรื่องนี่มันทำให้ในแง่ของตัวภาพตลาดตอนนี้เหมือนจะอยู่ในช่วงที่ข่าวร้ายไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้
ครับ
ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยคงจะขอลุ้นแล้วกันนะ กลับขึ้นไปสักประมาณโซน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับผมคิดว่านี้ก็เป็นโซนแนวต้านที่คิดว่ารอบนี้คงจะมาขอลุ้นกันนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาที่ตัวบ้านเรานะครับ
อืม ครับ
ก็ผมคิดว่าเมื่อกี้แตะไปว่ามันก็จะมีหลาย ๆ เรื่องเนี่ยที่คงจะเป็นการเชื่อมโยงต่อภาพของตลาดการลงทุนนะครับเอ่อคิดว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นภาพชัดก็คือหุ้นที่มีลักษณะการอยู่ในช่วงผลประกอบการที่จะมีการประกาศออกมาเนี่ยบางตัวเนี่ยนะครับประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นกระโดดเลยอย่างเมื่อกี้น้องพิธีกรยกตัวอย่างไปเนี่ยจะเป็นหุ้นทรูใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ครับ
เราจะมาหากันว่าแล้วหุ้นอะไรบ้างล่ะนะที่ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งยังไม่ออกนะแต่คาดการณ์
อืม
ออกมาดีนะครับอันนี้ดีไม่เนี่ย
อ่า ครับ
มันต้องดีต่อเนื่องคือหนึ่งนะครับคาดการณ์ว่าดีแล้วเนี่ยนะครับสองเนี่ยควรจะต้องดีต่อเนื่องด้วยนะครับแบบนี้ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับในขณะที่จังหวะการซื้อขายจังหวะการดูหุ้นใช้ตัวเทคนิคเนี่ยคิดว่ามันก็จะเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามีบางเคสนะครับหุ้นบางตัวยกตัวอย่างเช่น ไอ ที ซี เนี่ยนะฮะราคาหุ้นเนี่ยครับวันที่ประกาศงบออกมาเนี่ยนะครับโอ้กำไรโตดีทุกอย่างดีหมดเลยเนี่ยแต่ทำไม
เออ
หุ้นโดนขายก็เพราะว่า
เออ
คือคือเขาขึ้นมาจาก สิบเจ็ด สิบแปด บาทนะก็คือขึ้นมาได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องแล้วมันอาจจะมีลักษณะ
ครับ
on fact นะจากราคาที่มันขึ้นมาต่อเนื่องอยู่ในภาพร้อนแรงอันนี้ก็ใช้ตัวชาร์ตเทคนิคเนี่ยเป็นตัวช่วยในการจับจังหวะการซื้อขายแล้วกันนะครับอ่ะมาดูในช่วงท้ายครับว่าวันนี้เลือกหุ้นอะไรนะครับวันนี้ผมมีหุ้นนะครับในฝั่งที่จะเป็นในส่วนตัวบทวิเคราะห์ของ research เรานะครับวันนี้เราก็มีพูดถึงไปนะครับก็คือหุ้นกลุ่มที่เป็นพวกเทคโนโลยีนะครับกลุ่มนี้
ครับ
รู้สึกว่าเท่าที่ตามดูตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นตัวไหนออกมานะครับ
อืม
หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันมีหลายตัวเลยแต่วันนี้เราจะมาคัดนะหุ้นที่อย่างที่เรียนไปครับว่าเงื่อนไขคือกำไรคาดการณ์ว่าหนึ่งโตดีสองต้องดีด้วยนะคือโตทั้งหนึ่งทั้งสองเลยแล้วก็ในแง่ของตัวราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ถึงกับเป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นมากนะก็ใช้ศาสตร์หลายอย่างเข้ามาช่วยนะครับวันนี้ก็เลยมานะครับคัดมาจะมีหุ้นสองตัวด้วยกันครับที่วันนี้นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมตัวแรกก็จะเป็นตัว
ครับ
Human นะครับ
Human Human
ใช่ครับ อ่านะครับตอนนี้ราคา สิบบาทแปดสิบ จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นคืออ่าถ้าดูจากจุดต่ำนะอยู่ประมาณ สิบบาทห้าสิบ แล้วก็ราคา
ครับ
ย้อนไปมาช่วงต้นปีเนี่ยราคาก็อยู่แถวนี้ก็แปลว่าราคาแปลว่าราคาหุ้นฮิวแมนเนี่ยราคาเนี่ยยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะถ้าเป็นการมองจากชาร์ตก็คืออยู่ในกรอบล่างครับอยู่ที่ฐานของตัวราคาตั้งแต่ช่วงต้นปีคือ สิบบาทห้าสิบแต่ทีนี้คำถามคือทำไมหุ้นตัวนี้อยู่ที่ฐานแล้วไม่มีความน่าสนใจก็กลับไปที่ในเรื่องตัวผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่เราคาดว่านะครับกำไรนะครับในไตรมาสนี้เนี่ยน่าจะมีการเติบโตคือ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบปีที่แล้วนะครับอ่ะหนึ่งปีนี้เทียบปีที่แล้วเนี่ยโตที่
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแถมในส่วนของตัวถ้าเป็นรายไตรมาสเนี่ยเทียบกับสามเนี่ยนะครับก็อาจจะทรงๆตัวนะครับถือว่าก็ใช้ได้แหละนะครับก็แปลว่าตัว Human นะครับผลประกอบการนะครับน่าจะออกมาค่อนข้างดีนะตามมุมมองนักวิเคราะห์
ครับ
ครับมาจากเรื่องอะไรบ้างมาจากเรื่องเกี่ยวกับตัวพวกปัจจัยหรือพวกโครงการใหม่ๆที่เขามีการไปเปิดตัวพวก service ใหม่ๆที่เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นตัวแรกครับตัวที่สองครับอ่ะจะเป็นตัวดิโต้ตัวนี้ก็คาดการณ์งบนะครับเหมือนกันครับก็คาดว่ากำไรน่าจะมาออกมาสักตัวเลขคือเกือบเกือบแต่สักหนึ่งร้อยล้านนะโตทั้ง
อืม
year ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โตทั้ง Q หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับอันนี้
ครับ
ฝากหุ้นสองตัวนี้ครับในแง่ของตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่คาดว่างบน่าจะออกมาดีแล้วก็ในแง่ของตัวราคาหุ้นก็คือยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ก็ขอมองว่าเป็นโอกาสแล้วกันแต่ลืมนะครับว่าเวลาการมองหุ้นนะครับควรจะต้องไม่ได้มองด้านเดียวนะสมมุติว่าถ้าเกิดหุ้นที่เรามองเฮ้ยผลประกอบการใช้ได้หุ้นดูชาร์ตอะไรดูค่อนข้างโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยจะทำยังไงนะครับในส่วนตัวมองผมนะครับก็เวลาจะเขียนบทวิเคราะห์ไปเนี่ยส่วนใหญ่คือจะใช้ในแง่ของตัวจุดในแง่ของการปิดความเสี่ยงอาจจะลงต่ำกว่า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงินลงทุนอันนี้ถือว่าอาจจะดูผิดทางแล้วนะครับก็ต้องมีจุดปิดความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับนี้ฝากไว้สองตัวนี้ครับ
ครับ ครับพี่อ่ะถ้างั้นมาดูที่ราคากันเอ่อแนวรับของดิจิตอลตัวนี้เข้าที่ราคาไหนอะไรยังไงครับพี่
อ่าได้ครับอ่ะคราวนี้มาวางแผนกันนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะผมคิดว่าจุดแนวรับเนี่ยนะครับขอใช้พวกเส้นค่าเฉลี่ยมาช่วยแล้วกันนะครับแนวรับที่อยู่ประมาณโซน ยี่สิบเอ็ด บาทนะแล้วก็ด้านล่างนะครับสมมติว่ามันเป็นหุ้นที่เอ๊ะดูนะครับเอ๊ะทำไมอยู่ดีมันราคาถ้ามันวกลงมาเนี่ยหรือว่าปิดต่ำกว่าราคา ยี่สิบบาทห้าสิบ เนี่ยอันนี้ถือว่าผิดทางที่ขอยอมแพ้นะครับแต่คิดว่ารอบนี้หุ้นน่าจะยืนได้นะเพราะว่าราคาลงมาค่อนข้างเยอะแล้วกลับขึ้นไปล็อกกรอบด้านบนเนี่ยผมมองประมาณโซน
ครับ อ่า ครับ
ยี่สิบสาม บาทครับถึงประมาณราคาสามบาทห้าสิบ
เอาสาม
อันนี้ก็เป็นแนวต้านหุ้นดิโต้นะครับมาดูตัวหนึ่ง
ครับ
Human ที่เมื่อกี้ได้เรียนท่านผู้ชมไปนะครับ
ครับ
อ่านะครับเรามาวางแผนการเทรดกันหน่อย Human ผมคิดว่าถอยลงมาคงไม่เยอะละเพราะว่าราคาหุ้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ฐานนะครับแนวรับอยู่ที่มา สิบบาทห้าสิบ นะแล้วก็ใช้โลคือตรงประมาณสักหลุดโลลงไปแล้วกันสักสิบบาทนะเป็นจุดปิดความเสี่ยงส่วนกรอบด้านบนคือมองที่ราคา สิบสอง บาทถึง สิบสองบาทห้าสิบ ครับ
ได้เลยครับพี่เอกครับสัปดาห์นี้ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สองตัวนะครับที่ทางบัวหลวงฝากเอาไว้พี่เอกฝากไว้ที่ Human นะครับแล้วก็ Ditto Human